ตั้งแต่เกิดมาเหนื่อยที่สุดในชีวิตคือมาทำร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่ว่าได้น้องๆได้เชฟอะไรแบบ ถ้าวิ่งตามหาความสุขมันจะไม่เจอความสุขนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุด แล้วก็ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ยแบบที่ผมเจอครับ
อืม
คือผมเจอความสุขที่แท้จริงก็คือผมได้
ค่ะ
แบ่งปันได้เอื้อเฟื้อผู้อื่น
ค่ะ
ได้ให้พลังผู้อื่น ได้ส่งต่อผู้อื่นได้สร้างความแตกต่างกับผู้อื่นนะครับ เหมือนได้เอื้อเฟื้อเขาอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับความสุขเลย พอจบ มหาวิทยาลัยก็ ไปบวชเลย ไปบวชเลยนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ก็มันทำให้แบบ คือการที่ผมไปบวชอ่ะมันก็มีเหตุนะครับมีเหตุก็คือ เหมือนมีเงาดำๆมาอยู่ที่ปลายเท้านั่นแหละครับ แล้วก็บอกว่าให้เราไปบวชนะ
ในฝัน
มันในฝันในฝันก็ว่าได้
อ่าไม่แน่ใจใช่ไหมครึ่งหลับครึ่งตื่น
ใช่ใช่ใช่ครับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเราไปบวชเราก็เลย มีจังหวะแบบโอกาส โชคดีหรือเป็นบุญของเรานี่แหละครับ ที่มีพระอาจารย์แบบไปหาคนบวชฟรี เราก็เลยได้มีโอกาสตรงนั้น นะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสไปบวชตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะบวชพรรษาเดียวทดแทนพระคุณพ่อแม่ครับที่ท่านเลี้ยงเรามานะครับแต่อยู่ไปอยู่มาได้ถึง3 พรรษาครับผม
อืมสาธุค่ะ
3 พรรษาเลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากบวชนะครับบวชได้3 พรรษาก็ลาสิกขา นะครับก็ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเริ่มจากขายบ๊วยที่ขับรถ3 ล้อพ่วงนะฮะ
อืม
คือผมเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงบ๊วยที่วัด
อ๋อค่ะ
ผมมาตามหาเขา อยากขอเบอร์โทรเขาไปปรึกษาเขาแต่ผมตามหาเขาไม่เจอ
อยากทำธุรกิจบ๊วยแบบเขาบ้าง
แบบนะใช่แบบเขาบ้างนะครับผมตามหาเขาไม่เจอผมก็เลยอ่ะลงมือทำเลยโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ทำเลยพอทำไปทำมามันก็โอเคนะครับ
ค่ะ
มันก็พอเลี้ยงตัวเองได้ นะครับจากนั้นก็พลิกผันมาทำเกี่ยวกับ organizer รับจัดงานทำบุญ
อื ม
นะครับเขาจ้างไปเป็นพิธีกรบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับก็มาขายออนไลน์ นะครับขายออนไลน์ นะครับจากนั้นก็เนี่ยแหละครับคือล่าสุด ก็ได้มาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
เป็นยังไงมายังไงคะ ยังไงคะ
โอ้โหในระหว่างทางก็คือผมไม่
กว่าจะถึงวันนี้
มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่ว่าได้น้องๆได้เชฟอะไรแบบ
เหนื่อยไหมคะ
เขามีโอ้โหเหนื่อยที่สุดในชีวิตครับ
เปิดร้
ตั้งแต่เกิดมาเหนื่อยที่สุดในชีวิตคือมาทำร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ทำยังไงจนกระทั่งมี แบรนด์อย่างอายุน้อยร้อยล้านมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ย คุณก๊อฟ
คือมันก็ คือตรงนี้มันก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ผมได้คว้าไว้ก็คือ ผมได้ติดตามเพจเขาแล้วเขาบอกว่า เขาจะขอคัดเลือก5ธุรกิจนะครับ SME หน้าใหม่ ที่ไปออกรายการเขาผมก็สมัครไปพอสมัครเขาก็อาจจะเห็นร้านเราเห็นโปรไฟล์เราเขาก็เราได้รับคัดเลือก1 ใน 5ของประเทศเลยนะครับ
ค่ะว้าว
<laughs> แล้วก็ไปถ่ายทำรายการ นะครับผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางแหละที่ทำให้ ผมแล้วก็ร้านนะครับ มีคนรู้จักมากขึ้นเลยแหละ คือก็ทุกข์ด้วยการหาเงินเพราะว่าเราใช้เงินตัวเอง
ค่ะ
เราใช้เงินตัวเองเราต้องดิ้นรนตลอดเลยเราคิดว่าการหาเงินได้เยอะๆนะครับมันเป็นความสุขแหละ แต่ที่จริงแล้ว มันยังไม่ใช่
อืม
แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด เนี่ยได้ค้นพบตรงนี้แหละครับ คือตั้งแต่ผมทำร้านอาหารมาเนี่ยผมก็คิดว่าก็มีรายได้เข้ามา แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แบบ เต็ม 100% นะครับแต่จุด พลิกผันหรือว่ามันทำให้ผม ชีวิตมันเปลี่ยน นะครับคือการได้ผมได้ค้นพบว่าเอ๊ะความสุขที่แท้จริงอ่ะ ของชีวิตเราอ่ะ เราไม่ต้องวิ่งหามันนะความสุขอ่ะ คือผมเจอความสุขที่แท้จริงก็คือผมได้
ค่ะ
แบ่งปันได้เอื้อเฟื้อผู้อื่น
ค่ะ
ได้ให้พลังผู้อื่น ได้ส่งต่อผู้อื่นได้สร้างความแตกต่างกับผู้อื่นนะครับเหมือนได้เอื้อเฟื้อเขาอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับความสุขเลย โอ้เยอะเลยนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการที่ผมไปเปิดโรงทาน
อืมค่ะ
นะครับคือ
ถวายที่วัดล่ะ
ใช่ถวายที่วัด
ให้ทั้งถวายทั้งพระแล้วก็
ถวายพระแล้วก็ให้โยม
โยมญาติโยมที่มาที่วัดได้ทานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดยังไงคะ
ก็ไปทำที่นั่นเลย
อืม
ไปทำที่วัดเลย
ค่ะ
ไปปั้นซูชิที่วัดเลย
ปั้นซูชิเลยสดสด
สดๆเลยเตรียมของไปทำแบบปิดร้านนะครับ1 วัน
ปิดร้านพาพนักงานไป
พาพนักงานไป
ค่ะแล้วพนักงานไปเองหรือว่า
นะครับ ก็รวมทีมกันเลย
จ้างไปคะเนี่ย
รวมทีมกันแล้วก็คือวันนั้นอ่ะเป็นวันหยุดของผมวันหยุดของร้านแต่ว่าพนักงานได้เงินเหมือนเดิม
ก็คือเหมือนโอทีเลย
อารมณ์ทีเลยแล้วก็จ้างเขาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าคือเราอยากเชื่อมความสามัคคีกันให้เขาได้มีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญได้เสียสละได้ให้ได้แบ่งปันผู้อื่น
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้แบบ มันมีความสุขครับ คือผมเห็นบรรยากาศตรงนั้นน่ะคนมาต่อคิวครับต่อคิวเข้าแถวรอรับซูชิ และผมก็นึกภาพเลยแหละว่า ล่าสุดผมไปเปิดร้านใหม่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ค่ะ ค่ะ
คนมาต่อคิวเหมือนไม่เปิดโรงทานเลย
โอ้
<laughs> ใช่ครับ
ส่งผลอันนี้ส่งเกิดทันที
ใช่ครับมันได้อานิสงส์ตอนนั้นเฮ้ยมัน เฮ้ยบุญส่งผลแบบเราเห็นทันตาเลยนะไม่ต้องไปรอชาติหน้าแล้ว
เออ
คือผมว่าจำคำคำหนึ่งที่แบบมันอยู่ในใจตลอดเลยนะครับ ของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ เพราะผมก็บวชอยู่ในสายนี้นะครับ คือท่านบอกว่าเราจะไม่มีวันรู้จักความสุขที่เกิดจากการให้ครับว่าเป็นอย่างไร นอกจากเราต้องเป็นผู้ให้ นะครับคำคำนั้นมันอยู่ในใจผมตลอดเวลาเลย คือถ้าวันไหนที่ผมได้เอื้อเฟื้อได้ให้ได้แบ่งปันผู้อื่นนะครับ นั่นแหละคือความสุขที่ผมไม่ต้องไปตามหาอีกแล้ว
อืม ยินดีที่จะถ่ายทอด
ยินดีเลย ใช่ครับ
ให้ความรู้
เอื้อเฟื้อเลย เพราะเขาถ้าเขาได้ไปแล้วเขาไปทำประกอบธุรกิจหรือไปใช้ชีวิตของเขาเขาประสบความสำเร็จนั่นแหละครับเราเติมเต็มเราแล้ว